อุ้ย อะไรตกอ่ะ Thank you. พายุก็มา มาอะไรตอนเดือนพฤศจิกามาว่าก่อน ตลก ตอนนี้ต้อง winter สิ ฝนตก งงมากแม่ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะทุกคน คือพายุเมื่อกี้ฝนตกหนักมากอะ เออ หลังจากเคสถ่ายนี่คือแบบลงหนักเวอร์นะ หลังจากที่เคสถ่ายตะกี้ ลงหนักแบบ heavy raining มากอะ คือพายุมาจากไหนก่อน November นะ โลกนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ โลกจะแตกกันนะคะ โลกจะแตก โลกจะแตกกันนะทุกคน ตายแล้ว ตอนนี้ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยขี้เมฆนะคะ ขี้เมฆแล้วก็ขี้เมฆ นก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  ไปไหนจ๊ะ Where are you? Bye. Go to the bedroom now. Time for go to bedroom. บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ เดินทางปลอดภัย Safe flight นะจ๊ะ โอเค everyone. Bye bye. See you later.